เป็นพอ้อะบายน้ำเขาให้เขาหนะ้าวัาวหน้าอยู่ฟูอยู่ฟ้าเนาะก็ดนาเมืป่อนี้เาสิบ้า เอฟซีไปบังการํำหน้านอะพิธีของคนดาวห้อเฮ็ดหน้ากันบันไดเนะาะฝากไปที่ตามหับส้มน้ำกันเลยอย่างโยมเดอ้อนี่เขาก็เลยเดินทางเขาไปทั้งบ้านปงคอเนาะไปเบิ่งเขารำหน้าไปกันเลอ ตอนนี้ฮะก็เดินทางเข้ามาหอดเมืองปางไล้วเนาะนตีเรียบร้อยถนนทั้งขางก็อ่าเสร็จสิ้น่ะเดี๋ยวข้างยี่ประสิทธาในมาสะดวกสบายนราเด้อตอนนี้ฮะจะเดินหน้าเดินทางไปบ้านบ่งเคาะเนาะไปบางเขาลำให้ดำหน้าไปเห็นหน้าขันบันได ກະເດັນມັນຫມົດທົ່ງຫມໍນ້ອຍປາກນ້າ เดินทางมาหอดันปังคาได้แล้วตั้งหน้าตั้งตาสิมาเวิงเขาดำหน้าเนาะเดินทางมากกัลายกิโดอยู่เดยวเคยนเขาดำหน้าผันบันไดเนาะอ่าอยาดย้อมเบฟซีมาเบิรงนันกันเด้อ là sẽ ngầm bên đây hiện để nhìn thấy khâu và Bạn này vào còn bên đây thì ngầm đỡ mm าจะเป็นข้อระบายนา้ำข้อให้เข้อหน้าตัวหน้าอยู่คูออ่อยู่ฝาเนาะจะเต้นอึดมองหนึง่ง,งนีง่นต,นต้องมองเนาะทางกระต่อยน้ำต้งมาเทนให้เทหน้าอยู่ให้อยู่หน้าอ่ะนี่ฮะก,ก็ได้มาหอดท้องให้ท้องหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมาเบิ่งคนดำหน้าขันบันไดอะ่ะ <laughs> <laughs> à. mất từ vạn năm nay năm hai năm đâm năm năm hai năm quan năm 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 cả năm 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 ของความสวยงามเนาะคือสิมีแต่เขตเดียวเนานนะท้องหน้างามมันเป็นขันเป็นขันงามดีเป,เป็นเป็นตะกา่ายอดอเอาบ่หัาหยอดเอาบ่เอ่อนื้ว่าหวานเอาดูมันบล็อกยากว่าด่ะอ๋อนื้ว่าถ้าลวกแล้วมันจะปวดหัวขี้ดินขี้มะนำ้ำ หลายคนก็ไปตมวลดีเด้อนี่เป็นธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะอยู่บ้านบางทุมมาบังเพิ่นธ์เห็ดไทยเฮ็ดหน้า tạm bề bằng nắp cần đây nhàn nhôm, sofa bề bằng đàn nà đó, tiền tiếng nổi <laughs> nó, đầm hay đầm nà mà phẩu, hay phẩu nà, hay như xuống thôi. trên đôi đi biên đôi đọp nọ thì Cái thương thì tấm đi tạo nên không thể làm mừng gặm vâng ปล่อยน้ำเขาหน้าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเนาะดําให้ดำหน้าเพราะว่าการฝืดบันพ้นขั้นดำเดียวนี่เลยแค่น้นมันจะเขียวงามเลยเลยนยนี่ผม เป็นธรรมศาสตร์แต่คิดหอดบ้านคิดหอดเมืองคิดหอดหน้าเคยเห็ดเนาะอาเขาจกจีบเด็กเพียงสมิสกันเดอร์อย่าโยมบ่าไปน้ำบ่อว่าไปน้ำบ่อว่าไปบ่อมาป่อยคนเนาะ เดนน้ำทางกระโกรนั่ง <c oughs> ก,กาย